Smart Hospital โรงพยาบาลสุขสำราญ มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อสนับสนุนการจัดบริการภายในโรงพยาบาล เพื่อลดขั้นตอน ลดระยะเวลา และอำนวยความสะดวก ทั้งต่อผู้ให้บริการและผู้รับบริการ การเปลี่ยนมาใช้การลงทะเบียนเข้ารับบริการผ่านตู้คีออสใช้เวลาเพียง สามถึงเจ็ด วินาที พร้อมขอ Authent Code จากสปสช.อัตโนมัติ ใช้ คิว อาร์ Code จากใบนำทาง สแกนที่เครื่องวัดความดัน เครื่องชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และวัดอุณหภูมิ โดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งเข้าสู่ระบบอัตโนมัติ เพื่อลดขั้นตอนการทำงานของพยาบาล และลดความผิดพลาดของข้อมูล ในส่วนบริเวณของผู้ป่วยนอก จะใช้การเรียกคิวรับบริการผ่านระบบ มีการแสดงสถานะการตรวจแล็บ เอ็กซเรย์ ทำให้ผู้รับบริการสามารถดูข้อมูลสถานะคิวของตัวเองได้ แพทย์สามารถบันทึกข้อมูลการตรวจรักษา การสั่งยาได้จากระบบ ไม่จำเป็นต้องปริ้นใบสั่งยา นอกจากนี้ยังสามารถเรียกดูภาพเอ็กซเรย์ดิจิตอลจากห้องตรวจได้เลย รองรับการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Payment โดยเชื่อมกับระบบ เอช ไอ เอส เพื่อยืนยันการชำระเงินได้อัตโนมัติ เภสัชกรสามารถจ่ายยาได้ตามที่แพทย์สั่ง โดยดูข้อมูลจากระบบ เอช ไอ เอส ระบบบริหารพัสดุสามารถบริหารจัดการครุภัณฑ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในโรงพยาบาล สามารถบันทึกข้อมูลการบำรุงรักษา การซ่อมครุภัณฑ์ได้ เจ้าหน้าที่สามารถขอใช้รถราชการจากมือถือ หรือระบบในคอมพิวเตอร์ได้ และเมื่อมีการขอรถเข้ามาในระบบ จะแจ้งเตือนไปยังไลน์กลุ่มของพนักงานขับรถทันที ระบบสารบรรณเป็นอีกหนึ่งระบบที่ช่วยให้บุคลากรได้รับรู้ข่าวสาร หนังสือเข้าจากหน่วยงานภายนอกได้มากขึ้น เนื่องจากมีการส่งไฟล์หนังสือเข้าแบบอิเล็กทรอนิกส์ และแจ้งเตือนไปยังไลน์กลุ่ม หรือไลน์บุคคลตามที่ผู้อำนวยการเกษียณ ซึ่งสามารถดูหนังสือเข้าได้จากทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังมีระบบการลา ระบบบันทึกการไปราชการ ระบบซ่อมคอมพิวเตอร์ ระบบเบิกจ่ายวัสดุ ระบบจองห้องประชุม และระบบจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งการใช้งานระบบ Back Office ทั้งหมดนี้ ผู้บริหารสามารถเข้าดูรายงานระบบต่างๆได้อย่างง่ายดาย ผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตได้ทุกที่ ทุกเวลา ทำให้สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการโรงพยาบาลได้แบบเรียลไทม์ โรงพยาบาลสุขสำราญ เปิดใช้งานระบบ ดี เอ็ม เอส Telemedicine เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่าย และค่าเสียเวลาในการเดินทาง ลดความแออัดในโรงพยาบาล ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และไร้รอยต่อ โรงพยาบาลสุขสำราญ ขานรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ที่มุ่งเน้นในประชาชนคนไทย มี Digital ID เพื่อยืนยันตัวตน การเข้าถึงข้อมูลสุขภาพ และยังได้เชื่อมต่อข้อมูล PHR ในการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลการดูแลสุขภาพของประชาชน ระหว่างโรงพยาบาลแบบไร้รอยต่อ พร้อมคืนข้อมูลให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลผ่านโมบายแอปพลิเคชันหมอพร้อม